ผมได้รับ brief มาจากทางทีมงานว่าคุณพิงกี้เนี่ยเขาชอบอาหาร Western นะครับสไตล์ยุโรปชอบอาหารญี่ปุ่น ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้ผมเอา2สัญชาติเนี่ยมา collab กันเลย วัตถุดิบที่เราได้เนี่ยเราก็ต้องเลือกวัตถุดิบที่สดสะอาดครับสามารถสั่งได้จาก J Gourmet ครับ www.jgourmet.com วันนี้วัตถุดิบหลักนะครับ ขาปูอลาสก้าแล้วก็มีเครื่องปรุงต่างๆ เราจะเสิร์ฟ ขนมปังชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย กลัวจะทานไม่หมดครับเราก็จะเอาเนื้อไส้ในออกก่อน นะเพื่อจะได้ใส่ไส้สลัดเนื้อปูอลาสก้าของเราได้เยอะๆเราจะเอาเข้าเตาอบ ระหว่างที่เรารอขนมปังเข้าเตาอบเรามาเตรียมไส้ต่างๆของเรากันดีกว่าเริ่มอุ่นเตานะครับ น้ำมันมะกอกประมาณสัก 2-3 ช้อนหอมแดงเซเลอรี่แครอทต่อครับผมเติมเกลืออีกเล็กน้อยเราเติมครีมครับ ปรุงรสเล็กน้อยนะครับพริกไทย ลูกจันเทศนะครับผมป่นเล็กน้อยชีส ผมจะขอแบ่งเนื้อปูออกมาเป็น2แบบนะครับเนื้อปูนะฮะ ส่วนที่เป็นใกล้ๆกับกระดองปูนะครับเรานำมายีนะครับเป็นเส้น ใส่ผิวมะนาวเพื่อเพิ่มความสดชื่น เติมมายองเนสเล็กน้อย นี่ครับความเผ็ดร้อน ด้วยวาซาบิเป็นแบบดองนะครับก็จะมี ความกรุบกรอบด้านในเพิ่มพาสลีย์ เราใส่นี่วัตถุดิบเซอร์ไพรส์ให้คุณพิงกี้ครับหอมเจียวลงไปเล็กน้อยเพิ่มความสดชื่นให้กับจานนี้ ตอนนี้นะครับขนมปังเรากลับมาจากเตาอบเมื่อกี้แล้วนะครับนี่เนื้อกรอบสีเริ่มสวยแล้วนะครับสลัดเนื้อปูเราพร้อมครีมชีสเราพร้อมเนื้อปูนะครับพาดขึ้นมา โอเคแล้วก็ราดด้วยครีมซอสของเราด้านบน แล้วก็โรยเพิ่มชีสอีกโรยเพิ่มชีสแบบไม่ต้องเกรงใจครับนี่ เพิ่มความหอมนะครับด้วย อัลมอนด์แบบสไลซ์ออกมาจากเตาร้อนๆเลยนะครับชีสละลายสีเหลืองน่ากินมากประกอบร่างต่อ สลัดเนื้อปูขึ้นข้างบนอย่างนี้เลยครับผม เติมความเผ็ดด้วยวาซาบินะครับเป็นแบบดองนะครับ จะเผ็ดเผ็ดแซ่บๆนิดนึงแต่นี่เลยครับผมแซนด์วิชเนื้อปูอลาสก้าแบบ2สัญชาติครับเรียบร้อย
โอ
โอ้โห้ นี่
ม
ย
แหละเวลาที่รอคอย
าแล้วครับ
มาแบบจริงจังมากพี่พิง
<laughs>
ใช่ครับเมนูของคุณพิงกี้ครับ
กี้
หอมมากหิวมากอยากกินมากค่ะเชฟ
แต่ก่อนที่จะชิมผมรู้มาว่าคุณพิงกี้ชอบ วัตถุดิบเซอร์ไพรส์นี่
<laughs> หอมเจียว
ใช่ไหมใช่ไหม่
นี
ใช่ใช่
นี่
เย
ใช่
นี่
้
มาแล
นี่ค้รับ
ว
นี
ทีนี้วิธีการทานยังไงฮะก็คือแนวขวางเข้าไปได้เลยทั้งหมดหรือเปล่า
่ โอ้
<laughs>
วิธีการทานนะครับของคุณพิงกี้เนี่ยเติมหอมเจียว extra ลงไปอีกนิดหน่อยนะครับเพิ่มความกร่อบทานพร้อมกันครับทั้งบนข้าง
นี
กินอย่างนี้เลยได้ไหมคะ
บนข้างล่าง ได้ครับใช้มือดีเลยครับนี่
มันควรอย่างนั้นนะฮะ
ฮะ
โบริโต มันเหมือนแบบ ความเผ็ดร้อนที่เป็นวาซาบิมันซ่อนอยู่ข้างในแต่ว่า
ครับ
เนื้อกรุบมากเลยอ่ะ
แล้วเนื้อปูเป็นไงฮะ
เนื้อดีมากเลยขอกินอีกนะคะ
อื ม
ดีใจจัง
อ่
นะครับ
ขอบคุณมากที่
า
<laughs>
รังสรรค์ผลงานอาหารอันนี้มาให้มันฟินชีวิตมาก
โอ้โห
เราไม่คิดว่า combination ของที่เชฟบอกอ่ะมันเข้ากันแล้วมันเข้ากันจริงๆแล้วรสชาตินัว มันฟินไม่รู้จะใช้คำบรรยายยังไงขอบคุณเชฟมากๆนะ
โอ้ขอบคุณมาก
ก็คือชอบ
คะ
ครับโอ้โหนี่คือแบบ
นั่นแหละนะดูความดีใจ
ชอบมาก
โอ้โหดีใจครับ
เชฟ มันอร่อยมากเดี๋ยวต้องไปแกะเมนูแล้วที่บ้านว่ามันคืออะไร
นะ อันนี้จริงๆเราไม่ต้องแกะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคุณผู้ชมท่านใดที่สั่งวัตถุดิบตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นปูอลาสก้าก็ดีหรือว่าส่วนผสมอื่นๆที่เชฟทำในวันนี้
เราแจกสูตร
เราแจกสูตรไปด้วยเลย
เย
ไปเลยค้รับ
นะครับ
ชีวิตของกี้นะคะบางทีก็มีขมบ้างบางทีก็มีหวานบ้างอาจจะเปรี้ยวแบบสนุกหรือว่ามันๆก็มีนะคะอยู่ที่ว่าเราจะใส่อะไรลงไปในชีวิตใส่อะไรก็จะได้แบบนั้นละค่ะเมนูที่เราจะเสิร์ฟก็ต้องครบรสถึงเครื่องเท่านั้นนะคะ <laughs>